มาดูกันเลยนะทุกคน เราจะมาเปิดแพ็กการ์ดในตำนาน มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะ เป็นตัวที่คืออยากได้มากการ์ดในตำนานว่าเราจะได้อะไร อ่ะ ไม่ออกเหรอ ไอริส อ๋อ แสดงว่าเราเปิดไปไม่แสดงว่ามันก็ยังไม่ออกก็ไม่งั้นถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ นี่ มาดูกันเลยทุกคนมันจะออกอะไร อย่าบอกว่าเป็นกรฮารายองไปอาอะไรพวกนี้นะ ไม่เอาแล้ว ขอตัวอื่นบ้างเถอะ ขอละ โอ้โห ไอผี สามตัวนี้มาบ่อยมาก จะว่าไปแล้วเรายังไม่เคยเล่นไอตัวนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราขออ่านความสามารถของมันก่อนว่ามันคืออะไรนะ ไอตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวก่อน เราลองใส่แทนพระดูสิ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะทุกคน เราก็ได้อัพมาเต็มแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูความสามารถของมันก่อนว่ามันคืออะไรนะ ความสามารถของมันคือ ทุกโอกาสทอยเต่าของฉัน โอกาส 100% สร้างวิญญาณผีเสื้อในพื้นที่ของฉันทั้งหมด เมื่อตกพื้นที่วิญญาณผีเสื้อเปลี่ยนตำแหน่งกับฝ่ายตรงข้าม อ๋อ ก็คือผีเสื้อดีๆนี่เองนะ เหมือนกับผีเสื้อที่เราไว้ใช้กับโครนะทุกคน กับฝ่ายตรง ในตอนนั้นบังคับตัดไฟที่ตก เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 70% กักขังฟองสบู่ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาสให้ชาร์จโล่โอเค มีโล่ มีผีเสื้อ โอเค มีโล่กับผีเสื้อ อันนี้ เมื่อสร้างอาคาร3หลังโอกาส 45% ย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง เมื่อตก พื้นที่ตัวเอง 80% เป็นฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอก โอ้โห โอกาส 80% ป้องกันสกิลบังคับย้าย 2 ครั้ง โอ้ เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะทุกคนชิ้นนี้ การ์ดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา หมวกเนรเทศถูกแล้ว เดี๋ยวอย่างอื่นเราจะเอาอะไรมาใส่มาดูกัน หมวกเนรเทศ จรวดคำสาปมันซ้ำกันหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่ซ้ำนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งขอเป็น โดนขังคุกไหม โดนขังคุก แล้วก็เกาะลอยฟ้า เกาะลอยฟ้า หลุมดำ เอ้ย ไม่ใช่สิ เรามีหลุมดำอยู่แล้ว เกาะลอยฟ้าอะไรดีสุด เกาะลอยฟ้า มีเกาะลอยฟ้า หลุมดำ เกาะลอยฟ้าเนรเทศ เกาะลอยฟ้าไดเมนชั่น ไม่รู้ว่าทับกันไหม มาดูกันเลย ด่านที่เราจะเล่นก็ต้องไปเล่นด่านที่มัน วางหลุมดำได้นะทุกคน ด่านนี้เลย เอาเดี๋ยวสีไปเลยจะไปกลัว เจอสายล้ม2ตัวนะ โอ้ผีเสื้อทุกคนเราต้องกำจัดผีเสื้อก่อน อย่าบอกว่าได้เล่นเป็นคนแรกนะ โอเค ผีเสื้ออันตรายสุดแล้วทุกคน เป็นแค่อีโวอย่าไปกลัวมันเราเป็นถึงตำนานเราก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้ว พูดหน่อยเถอะ คือผมชอบความสามารถของไอ้นี่นะ สาบหุ่นกระบอกนะทุกคน เนี่ย เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 80% สาบโอ้โหกดลอยฟ้าไม่ออก 10ผมว่าเราจะโดน ผีเสื้อแน่ทุกคน เนี่ยไม่ทันอะไรก็โดนแล้ว อุ้ยบูนมาก โดน สงสารเลนมากเลย เอา คือสาเหตุที่เมเรลนี่คือผมไม่ชอบมันอย่างนึงคือมันทอยเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะทุกคน คนอื่นนี่เขาทอยตาสองตามันนี่คือทอยเยอะมาก ไม่รวมกับวาร์ปไปวาร์ปมาอีกนะ เยอะเกิน เฮ้ยของเราหรือเปล่าไม่ใช่ของเราไม่พูดเลยเหรอ วางลงๆกับเลนยานก็แล้วกัน เราจะต้องโจมตีไอ้สองตัวนี้ให้ได้ นี่มันโดนขังคุกไปหนึ่งนะทุกคน พอมันโดนขังคุกปุ๊บมันก็ทำลายไปแล้วหนึ่งโลกเงี้ย ทำลายไปแล้วสองโลก ขัง ไอ้ตัวนี้มัน เหลือผีเสื้อทุกคนผีเสื้ออันตรายมาก มันไม่เบิ้ล เดี๋ยวเราวาร์ปแล้วก็ลุยมันเลยนะ สาดเลนก่อน แล้วก็ เปลี่ยนตำแหน่ง อย่าไปกลัว ย้ายไหมไม่ย้ายแต่ได้ทอยโตอยู่นะ มันสาดเลนก่อน เอานางผีเสื้อมานี่ โอ้ยโดนขังกูแบบนี้สวย 9ติดดอกกุหลาบแล้วติดดอกกุหลาบอยู่นะ ขังเลยลูกโอเค แต่ผมจะบอกว่าผีเสื้อมันไม่กลัวไอ้พวกนี้เลยนะ จะว่าไง มันไม่กลัวพื้นที่อะไรก็ตามแต่ เราตุยแล้วทุกคน แพ้ใครไม่แพ้แพ้ผีเสื้อก็มันสมควรแพ้แล้วแหละคือเขาโหดเกิน คือตอนนั้นถ้าเกิดเราไม่ช้อนเขาเขาอาจจะ ตุยได้แหละแต่เราช้อนเขาก่อน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะไม่มีไอ้นี่นะเหมือนมันจะไม่มี เกาะลอยฟ้า มาดูตาต่อไป มาแต่นี้เจอกับตัวที่สูสีกันหน่อยมันจะเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นเจนเดียวกันเลยนะพวกนี้เนี่ย แต่ตัวนี้น่ากลัวสุด แลนยาน 100% มีคนมีเนรเทศด้วยนะ ตอนนี้คือไม่ต้องกลัวอะไรเลยทุกคน เพราะว่า จะว่ายังไงดีอะ เพราะว่าเรา สามารถวางหลุมดำที่ในประเทศได้แล้วไง สงสารเกิน หลุมดำไม่ออกเสียดายมาก บอทมันจะเยอะมากเลยนะทุกคน เอา อยากได้ดอกกุหลาบก็ไม่บอก วันสงกรานต์อยู่นะเพื่อน ที่เรา ตัวที่มันยังรอดคือใคร เราก็จะทำตัวนั้นแหละ ไดลิทใช่ไหม มานี่ ติดดอกกุหลาบแล้วตอนนี้ ยังจะกู้อยู่ เข้าใจเว้ยเว้ย เป็นได้ มันเป็นอย่างไร เอาอันนี้ก็ ใครดอกกุหลาบหายก่อนเราก็ไปแจกให้เขาอีกนะ ดอกกุหลาบใครหายก่อนก็แจกคนนั้นแหละ ยังไง หายไปแล้วหนึ่ง เอาโนวานายังอยู่นะทุกคน ถึกไม่เบาเลยตัวนี้ ตอนนี้แหละเธอเอ๋ย มาแต่นี้เราจะเจอกับใคร เจอพี่ครูแล้วก็เจอไอ้ตัวนี้ตัวเดิมอีกแล้วนะ รักเด็ก เราจะเล่นคนที่สี่แล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากต่อให้พวกเขาแล้วนะเนี่ย ส่องพี่ครูก่อนพี่ครูน่าจะโหดสุด พี่ครูไม่มีโล่เหรอ เมื่อทอยเต๋าโอกาส 43 เลือกหน้าหลังและทอย เมื่อฝ่ายตรงข้ามเกิดการอ๋อ เมื่อตกแหลมมา 60 เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน มีโอกาสขังคุก งงเหมือนกันนะ ใครมีประเทศจะต้องตุยก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หลุมดำไม่ออก ใครมีเนรเทศไอตัวนี้เหรอ เดี๋ยวจะอัญเชิญไอ้สองตัวนี้มาเลย มานี่นางตัวดี เหลือตัวเดียวใช่ไหมตอนนี้ 6 อัญเชิญไปให้หมดเลย เอา เอา เมเรลโดนสาปอีกน่าสงสารมาก ยังไงได้ทอยต่อไหม ได้ทอยต่อนะ กำจัดเมเรียกก่อนรำคาญไม่ รำคาญอะไรนะ รำคาญในประเทศมัน โอเค มา แต่ว่าสลับหลุม ครูก็ครูเถอะนะ ถึงตาเธอบ้าง ฉันปล่อยให้เธอหายใจมานานแล้ว หลุมดังไม่ออกไม่รู้มันทับอะไรกันหรือเปล่าทุกคน เราเบิ้ลเกินเหรอเนี่ย ยังไม่ยอมตุยง่ายๆนะไอ้ตัวนี้ มันจะยอมแล้วแหละตอนนี้ สมน้ำหน้าเดี๋ยวอยากเจอตัวโหดๆอ่ะมันต้องอย่างนี้สิ อยากเจอตัวโหดแบบนี้นานแล้วไปตกสุสาครกัน โหได้เล่นเป็นคนแรกซะด้วยทุกคน ใครลงเป็นคนที่สอง อย่าทำฉันเลยเพื่อน มันมีเกาะลอยฟ้า เก็บคู่ไว้ก่อน ตกใจหมดใครวะ อยู่ตรงนี้แหละทุกคน ในระยะที่ อย่าทำฉันนะพี่ พี่ก็ช่วยใจดีกับฉันหน่อยสิ ฉันเป็นแค่จูนี่นะ พี่เห็นฉันเป็นตัวอะไร โอ้โห ดูมันทำ สมน้ำหน้า เราต้องกู้แล้วตอนนี้ โอ้โหกระต่ายลูมี่ โอ้โห ไม่จ่ายกูอีก เดี๋ยวก่อน เออ สุดสาครเหรอ เสียดายโดนโซ่ตรวนไปก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นนะ โอ้ย เราโดนโซ่ตรวนอีกลืมไป โอ้โห โดนขังคุกอีกทุกคน แล้วมันอุดหนุนเราใช่ไหม เองเห็นฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย สงสัยหุ่นก็คงจะ นี่เราเหมือนกันนะ ไปพี่ไปพร้อมกัน โอเคนะเพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปไอ เขาเรียกว่าอะไรรีวิวฮันไอ จูตำนานจูนี่นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนางไปไม่รอด